เดินชมบรรยากาศ แถวตลาด ตลาด โอ้ เดินตลาดอีก ไก่ ไก่ เป็ดไก่ ขายยังไงเส้น
โดย มัดหนึ่ง 30 อ้าย
30
โดย
โอ้ มีเส้น แต่เส้นข้าวเปียก ข้าวเปียกเท่าใด
กิโล 15 กับ 13
อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ เส้นเฝอ ข้าวเปียก จะซื้อไปเลยไหมล่ะ เราก็มาเดินดูตลาดนะ ตลาดตรงคิวรถนะพี่น้อง นี่ มาเดินดูตลาด นี่เดินดูตลาด ตลาดดาวเรือง ถามก่อน นี่ บรรยากาศ ดูบรรยากาศตลาดดาวเรือง โอ้ ปาเต้ ขนมอะไรนะ ขนมยังวะเนี่ย โอ้ นี่มาสายนะ ขนาดมาสายเนี่ย คนก็ยังเยอะ โอ้ โอ้ บรรยากาศ โอ้บรรยากาศ พี่น้อง ตลาดดาวเรือง
กูเสียงไม่แม่ ว่างก็อยู่สื่อนี่เมียเอ้ยมึงเออ
โอ้
แดงนี่ควบจะว่าดิ
โอ้เนื้อ แดงแดงแดง นี่ตลาดก็เริ่มวายหมดแล้วมาช้าโอ้ปลา โอ้ปลากาอยู่ดูปลามีแต่ปลาน้ำโขงมาเลย ตัวใหญ่มากเลย โอ้ ใช่โลดใช่โลด
ตายโลดตายโลดตามสบาย
ปลา โอ้ ปลากดคังแต่เรามาช้านะวันนี้เพราะว่า ตลาด โอ้โห นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตลาด โอ้ตัวใหญ่มากเลย ดูปลา ดูปลาโอ้ปลา ปลาเยอะมากเลยพี่น้องดู วางขายกัน โอ้ ตลาดดาวเรืองนะพี่น้อง บรรยากาศแต่วันนี้เรามาสายแล้ว ดูพี่น้องดูปลา ตลาดปลาโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ ดูดิโอ้ ปลาแค่ว่าเนี่ยปลาคัง ดูปลาเลยดู โอ้ วางเต็มเลย เยอะเยอะ เยอะ
เอาเปียกที่โน่นเนี่ย
กระเปียก โอ้มันเอาโลนึง มันนั่งรถมาเดี๋ยวรถมา
สองอัน5,000โอ้ยตัวนี้จุ่มตัวนี้จิ้มสองอัน5,000
ในตลาดในบรรยากาศ นี่เราจะซื้อเส้นเฝอ นี่เส้นดำ เส้นดำ ซื้อกลับไปทำที่ ประเทศไทยเรา ที่บ้านเรามีเส้นดำ เส้นดำอยู่ โอ้ผักหลาย ขายยังไงเห็ด นี่
ขาวโล
โลเท่าไหร่ 50อันนี้
ตัวนี้60ตัวนี้30
อ๋อ 50นี่ 50นี่เราก็เดินอยู่แถววงเวียนนะพี่น้อง ทริปนี้ก็เดินดู เมืองปากเซ วงเวียนโลมา นี่ ฝั่งนี้เราก็ไปด่านช่องเม็ก ตรงไปทางนี้ได้ โอ้คึกคักครับปากเซ พี่น้องเดี๋ยว เรา เดินทางกลับนี่ ด่านช่องเม็ก มาครับพี่น้อง อันนี้อยู่ที่ ด่านฝั่งลาวนะวังเต่า ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับทริปนี้มาแบบ สั้นๆสั้นๆปากเซพี่น้อง ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปกินเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ เที่ยวลาว โอเค bye bye พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดกระดิ่งด้วย เป็นกำลังใจให้ ช่องเดินทางเที่ยวกิน ไปเรื่อยต่อ ครับ น้ำผุด วัดภูนะครับวัดภูสะเหลา ข้างบน โอ้แซ่ไก่